สุดท้ายนี้ในนามภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยากับผม ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาขอบพระคุณ ทุกภาคส่วนที่ได้มีส่วนร่วม ในการ ช่วยเหลือบรรเทาภัยบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องในประเทศเพื่อนบ้านของเราในครั้งนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งขออนุโมทนาขอบพระคุณ คุณพี่กัญญารสไพศาลพร้อมทั้งครอบครัว แล้วก็ยังมี ร้านกิติมาฟาร์มาซี บริษัทดีนัทจำกัด รวมไปถึงที่สำคัญคนที่ได้นำสิ่งของที่เราบริจาคนี้ให้ไปถึงมือนะครับผู้ที่มีความต้องการขาดแคลนจริงๆนั้นก็คือ เจ้าของ บริษัทรถขนส่ง ซึ่งเป็นคน ฝั่งเมียนมาก็คือเป็นคนมอญ ชื่อว่าคุณชัดมอนนะครับได้อำนวยความสะดวกในการจัดส่ง สิ่งของทั้งหมดทั้งมวลนี้เพื่อไปถึงมือทั้งพระสงฆ์องค์สามเณรรวมถึงฆราวาสญาติโยม ผู้ที่ กำลังได้รับความเดือดร้อนจากโควิด -19 เป็นอย่างยิ่งและที่สำคัญก็ต้องกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกภาคส่วนนะครับที่ทำให้เราได้สร้างคุณงามความดีนะครับสมดังปรัชญาของภาควิชาของเราว่าจะพัฒนาอะไรให้พัฒนาที่คนจะพัฒนาตนต้องพัฒนาที่จิตใจก่อนก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณทุกท่านมาในโอกาสนี้ขอให้ทุกท่านเป็นผู้ปราศจากทุกโศกโรคภัย อุปสรรคอันตรายใดๆทั้งปวงนะครับขอให้เจริญยิ่งในหน้าที่การงานปราศจาก ประกอบด้วย อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมฐานสมบัติจงทุกประการเทอญขอบพระคุณครับ